สวัสดีค่ะทริปนี้อยู่กับหญิงจากเพจ Suaykod นะคะ พวกเราอาสาพาทุกคนไปทัวร์ลง 360 กับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพี เพื่อค้นหาความสวยงามของทะเลและธรรมชาติต่างๆ จะเป็นยังไง จะสวยโคตรๆแค่ไหน ไปดูกันเลย
สวยโคตร
เราก็มากันที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อออกเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพี เราก็ออกเดินทางกัน 11 โมงนะคะ เพื่อมุ่งหน้าไปยังแอ่งกว้างกลางเกาะในทะเลสุดโด่งดัง กับปิเละลากูน ที่นี่เต็มไปด้วยเรือหางยาวที่พานักท่องเที่ยวมาล่องเรือถ่ายรูปเล่นกันเป็นจำนวนมาก น้ำทะเลที่นี่ก็มีสีฟ้าอมเขียวคล้ายๆกับสีมรกตสวยดังต้องมนต์ทำหลายๆ คนตกหลุมรักแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงปิเละลากูนแล้วค่ะ ทางไกด์เขาก็บอกว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเมื่อก่อนมันเป็นแผ่นดินแล้วมันเกิดการแยกแล้วมันก็จะเป็นห้องอย่างนี้ มันก็เลยเรียกว่าปิเละลากูนค่ะ
ภารกิจแรกของเราในวันนี้ก็คือ เติมใจที่ปิเละลากูน จากปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่เกิดการยุบตัวของหินปูน เกิดความสวยงามเหมือนหลุดมาอีกโลกนึงเลย ภารกิจนี้นะคะ หญิงจะต้องทำมือเป็นรูปหัวใจบนหัวเรือหางยาว และก็บนหัวหญิงด้วยค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาและต้องถ่ายรูปภูเขาที่สูงชันมีต้นไม้เขียวขจีอยู่ด้านบน ที่ทั่วโลกยกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตเลยภารกิจนี้ก็ฮีลใจตัวเองเป็นหนึ่งดวงพร้อมส่งใจให้นักท่องเที่ยวด้วย
ภารกิจแรกเราก็เสร็จกันแล้วนะคะ ก็คือเติมใจที่ปิเละลากูนค่ะ น้ำใสมาก คือเขาจะมีเวลาให้ 45 นาทีนะคะ เราอยากจะถ่ายรูปตรงไหนก็บอกเรือหางยาวได้เลยค่ะ ว่าแบบเราจะไปถ่ายรูปตรงนู้น หรือตรงนี้ หรือตรงช่องตรงนู้น เดี๋ยวหญิงขอตัวไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ แล้วก็ไปติดตามชมภารกิจที่ 2 กันว่าหญิงจะไปทำอะไร ไปกันเลย
เรามาลุยกันต่อจุดที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปิเละลากูนเลย ใช้เวลาเดินทางไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว กับอ่าวมายา
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจุดเช็คอินที่ 2 กันแล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจตรงนี้กัน ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นอัญมณีของทะเลอันดามันเลย ดูจากนักท่องเที่ยวแล้วก็รู้นะคะว่าแบบติดอันดับต้นๆเลยคือสวยงามมาก
อ่าวมาหยามีชายหาดที่บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสวยโคตรโคตรจะมีลักษณะเวิ้งอ่าวขนาดเล็กรูปพระจันทร์เสี้ยวที่โอบล้อมด้วยเขาหินปูน เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเกาะพีพีที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไป ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งอันดามันเลย น้ำทะเลสีเขียวสดใสจนมองเห็นพื้นทรายที่สะอาด วิวสวยเหมาะกับการมาถ่ายรูปเล่นสุดๆ บอกได้คำเดียวค่ะว่าฮิวใจสถานที่ที่2ก็ฟูแล้ว เรามาทำภารกิจเช็คอินฮิวใจดวงที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนตัวหญิงคือชอบที่นี่มากๆ มาหลายครั้งแล้วก็ประทับใจเหมือนเคย พักผ่อนชมวิวเบาๆกับวิวสวยๆแบบนี้ รับรองเลยว่ามันช่วยฮิวใจเราได้จริงๆ อ๋อ มีอย่างหนึ่งลืมบอก ถ้าหากเพื่อนๆโชคดีก็จะได้พบกับน้องฉลามครีบดำที่ว่ายน้ำเล่นอยู่บริเวณจุดนี้อีกด้วยนะ หาดทรายขาว น้ำใส วิวสวย ต้องมาหยาแล้ว ถึงเวลาต้องออกเดินทางกันต่อแล้ว บ๊ายบายมาหยา ไว้จะกลับมาอีกนะ มาต่อกันที่จุดดำน้ำแถวพีพีดอนกับภารกิจฮิวใจดวงที่ 3 ภารกิจนี้หญิงก็จะพาทุกคนไปชมความสวยงามใต้ท้องทะเลกัน พร้อมกับถ่ายรูป mini heart ใต้ทะเล หากใครชอบดำน้ำตื้นชมวิวปะการังรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เอาล่ะ เรามาทำภารกิจกันเลย
วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจฮีลใจดวงสุดท้ายกันที่เกาะไม้ท่อนนะคะ บรรยากาศของเกาะไม้ท่อนเนี่ยก็คือ จะเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการความชิลๆนั่งชิลๆมาชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนกลับ กันนะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาอะจะแบบ บนเครื่องบินอะมันจะมองลงมามันจะเป็นเหมือนไม้จิ้มฟันเนาะเขาก็เลยเรียกเกาะไม้ท่อน ก็มาดูกันว่าภารกิจสุดท้ายหญิงจะทำสำเร็จไหมไป
ภารกิจสุดท้ายหญิงก็จะพาทุกคนมาเติมใจกลางทะเลกับพระอาทิตย์ยอแสงที่กำลังจะลับฟ้า ในที่สุดเราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาพักผ่อนชิลๆกันบ้างแล้ว วิวพระอาทิตย์ตกดินที่นี่โรแมนติกสุดๆค่ะ ทะเลเอยสายลมเอยและแสงสุดท้ายของวัน บรรยากาศแบบนี้ฮีลใจสุดๆไปเลย
You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah.
ภารกิจฮีลใจที่พีพีก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หญิงรู้สึกว่าการได้มาพบกับความสวยงามของธรรมชาติ มันช่วยฮีลใจของเราได้จริงๆค่ะ แล้วครั้งหน้าเราจะมาพบกันใหม่ในทุกๆที่ที่สวยโคตรๆด้วยกันใหม่นะ บ๊ายบาย
Can't stop.
Suaykod